สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ เรามากลับมาเจอกันอีกแล้วช่วงต้นเดือนนะครับ ผมว่าเดือนกันยายนเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาววันพุธกลางคืนนะครับยามชาวพุธกลางคืนและชาววันพฤหัสบดีนะครับ ดวงประจำวันที่ อาทิตย์ที่ สี่ กันยายนถึงวันที่ สิบ วันเสาร์ที่ สิบ กันยายนนะครับ เรามาดูสัปดาห์นี้ ชาววันพุธกลางคืน และก็ชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Doctor Thames The Tarot Card นะครับ ในคลิป Reel บางครั้งมันอาจจะมีการตัด ยังไงก็สามารถที่จะไป search หาในคำว่าพิมพ์ในที่ต่างๆเลยก็ได้เลยเป็น Doctor Thames Tarot Card นะครับ มันจะขึ้นลิงก์ทั้ง YouTube Facebook ไอ จี นะครับ สามารถดูได้ TikTok ด้วยเช่นกันนะอ่ะเรามาดูตั้งจิตไปพร้อมกันสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับ ตั้งจิตว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม พุธกลางคืนช่วงนี้เหมือนมีเรื่องคิดไม่ตกปวดหัวเหลือเกินทำงานก็เหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินไม่รู้จะไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วอะใช้คำนี้เลยว่าการแข่งขันการฟาดฟันกันสูงมาก ช่วงนี้นะให้ระวังการมีปากเสียงการแข่งขันหรือช่วงชิงหรือสมัครงานหรือทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่รวมทั้งทำอะไรตั้งแต่สองคนขึ้นไปรวมทั้งการเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็เกิดขึ้นได้ไพ่มันย้ำแน่นอนเลยว่าสำหรับบางท่านนะพุธกลางคืนต้องมีการเดินทางแน่สัปดาห์นี้หรือต้องทำอะไรบางอย่างเริ่มงานใหม่ก็เกิดขึ้นได้นะครับผมและที่สำคัญคือให้ระวังเรื่องอึดอัดใจหนักใจนะครับมีเรื่องรู้สึกว่าไม่ค่อย happy และรวมทั้งถ้าความรักให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าถ้าเป็นคนโสดก็ให้ระวังคนมีเจ้าของหรือตัวคุณเองนี่แหละที่คุยกันหลายคนนะครับแล้วก็คิดเรื่องการเงินใจหาอยากหาเงินเยอะๆช่วงนี้มันนั่งตอกเงินไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องกังวลนะช่วงนี้คุณสมัครงานช่วงชิงแข่งขันประมูลงานหรือทำอะไรแล้วก็ตามที่จะทำอะไรสัปดาห์นี้ยังไงคุณก็มีสิทธิ์ที่จะชนะทำสำเร็จอย่างแน่นอนครับ by Harry Potter ขึ้นมั่นใจเลยนะครับว่าชาววันพุธกลางคืนจะผ่านพ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่เรามาดูว่าชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวพฤหัสบดี ชาวพฤหัสบดีช่วงนี้คิดเรื่องเงินความลังเลใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ต้องนิดในการช่วยเหลือหรือต้องให้เงินใครยืมรู้สึกปลงกับชีวิตปัญหายิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มต้องให้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนช่วยวางแผนนะชาววันพฤวันพฤหัสมีผู้หญิงที่มีอำนาจคนที่เลี้ยงสิงโตอาจจะหมายถึงแฟนคุณแล้วก็ได้ช่วงนี้อาจจะคิดเรื่องการเงินหรือมีเรื่องต้องให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วคุณก็รู้สึกปลงกับปัญหาที่คุณเจอด้วยเช่นกัน วันพฤหัสอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับสัปดาห์